Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ ตอนนี้ทั่วโลกต่างจับตาไปที่สัปดาห์หน้านะคะ กับผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่จะมีขึ้นในช่วงกลางสัปดาห์ หลังจากที่เจอโรม พาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐพูดชัดตั้งแต่หลายสัปดาห์ก่อนนะคะ ว่าพร้อมจะขึ้นดอกเบี้ยนโยบายครั้งเดียว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ โดยเจอโรม พาเวลเขาใช้คำว่า ห้าสิบ basis point เนี่ยจะอยู่ในโต๊ะการพูดคุยของคณะกรรมการนโยบายการเงินในเดือนพฤษภาคมนี้แน่นอนนะคะ นอกจากนี้เจมส์ บูลลาร์ดซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการนโยบายการเงินก็บอกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่พอนะคะ บางครั้งอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยสูงถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการคุมเงินเฟ้อที่สูงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีของสหรัฐให้อยู่นะคะ ซึ่งนี่ก็ค่อนข้างจะทำให้ตลาดตกใจพอสมควร บรรยากาศเหล่านี้นะคะก็เลยกดดันให้สินทรัพย์เสี่ยงไม่ค่อยสดใสเอาซะเลย ในสัปดาห์ที่ผ่านมายกเว้นเมื่อวานนี้นะคะ ที่ตลาดหุ้นสหรัฐกลับมาเขียวสดใสได้นะคะ โดยในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยตัวดาวโจนส์บวกไปเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกไป สองเปอร์เซ็นต์ ครึ่งนะคะ NASDAQ ก็ขยับขึ้นถึง สามเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายเพียงวันเดียวนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้ถูกกดดันอย่างหนัก แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราเห็นคือความกังวลใจยังไม่น่าหายไปไหนค่ะ เพราะว่าถ้าไปดูตัว Dollar Index นะคะ ก็คือดัชนีของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐยังขยับแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ล่าสุดไปแตะระดับที่สูงที่สุดในรอบ ห้า ปีด้วยกันนะคะ ไปแตะ หนึ่งร้อยสามจุดแปดสอง นะคะ อย่างไรก็ตามระดับนี้หลายคนก็รอลุ้นนะคะว่าจะขึ้นไปแข็งค่าที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสอง นะคะ หรือว่าในรอบ ยี่สิบ ปีอีกหรือไม่ หลังจากก่อนหน้านี้ถ้าไปเทียบเงินดอลลาร์สหรัฐกับสกุลอื่นก็จะเห็นว่าหลายสกุลเนี่ยอ่อนค่าที่สุดในรอบหลายสิบปี อย่างเช่นเงินเยนของญี่ปุ่นเป็นต้นอ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐมากที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีทีเดียวนะคะไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ตัว พันธบัตรรัฐบาลนะคะของสหรัฐอายุ สิบ ปีเองนะคะ ตัวยิวเนี่ยก็ถีบตัวขึ้นแข็งแกร่งนะคะ ซึ่งก็สะท้อนจากความไม่มั่นใจในภาพของเศรษฐกิจค่ะว่าถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยแรงแทนที่จะคุมเงินเฟ้อกลับกลายเป็นสร้างความเสี่ยงให้กับเศรษฐกิจชะลอตัวหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้สหรัฐเผชิญกับความเสี่ยงภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือว่า recession อย่างที่บางสำนักเริ่มประเมินกันนะคะ บางก็บอกว่าน่าจะได้เห็นปีนี้ บางก็บอกว่าอีกสักสองปีน่าจะค่อยเห็นนะคะสำหรับภาพของเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐค่ะแต่ที่น่าสนใจคือช่วงที่เป็น risk off mode แบบนี้ คือผู้ลงทุนกดปุ่มปิดความเสี่ยงนะคะ หันไปถือครองตัว เงินดอลลาร์สหรัฐนะคะทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะคะทำไมทองคำกลับไม่ได้รับอานิสงส์นะคะจริงๆแล้วเนี่ยราคาทองคำค่อนข้างอ่อนไหวกับปัจจัยบางอย่างนะคะหนึ่งก็คือเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายยิ่งถ้าดอกเบี้ยสูงทองคำก็จะหมดเสน่ห์ลงไปนะคะหรือว่าเสน่ห์น้อยลงเมื่อเทียบกับช่วงดอกเบี้ยต่ำๆสองก็คือเรื่องของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าตัวยิวอะค่ะยิ่งถีบตัวสูงนะคะเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วทองคำที่เป็นสินทรัพย์ที่ไม่สร้างยิวคือไม่มีผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยหรือว่าเงินปันผลเลยเนี่ยนะคะก็จะมีความน่าสนใจลดลงและอีกในหนึ่งก็คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าค่ะเพราะว่าทองคำส่วนใหญ่ซื้อขายด้วยเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐการที่ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าแปลว่าต้องจ่ายแพงขึ้นเพื่อให้ได้ทองคำในระดับเท่าเดิมนะคะนั่นก็เลยเป็นสามปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาแม้ว่าทองคำเนี่ยจะพยายามยืนให้ได้เหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะแต่ปัจจัยกดดันเหล่านี้ก็ทำให้บางช่วงจังหวะทองคำเองก็หลุด หนึ่งพันเก้าร้อย ยืนไม่อยู่ด้วยเหมือนกันค่ะแม้ว่าขณะนี้ยังมีปัจจัยสนับสนุนทองคำอยู่บ้างอย่างเช่นสงครามรัสเซียยูเครนเองที่ยังไม่จบนะคะแล้วก็ดูเหมือนมีความเข้มข้นมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการต่อต้านมาตรการคว่ำบาตรจากทางรัสเซียผ่านอุตสาหกรรมพลังงานนะคะหรือแม้แต่เรื่องของเงินเฟ้อเองนะคะที่จริงๆแล้วทองคำเป็นตัวป้องกันความเสี่ยงเงินเฟ้อได้ค่อนข้างดีในช่วงที่ผ่านมาแต่ต้องยอมรับว่าสามปัจจัยลบเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักมากกว่าสองปัจจัยบวกเมื่อเทียบกันแล้วนะคะอย่างที่บอกไปปัจจัยลบก็คือดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าตัวดอกเบี้ยนโยบายเตรียมปรับขึ้นนะคะแล้วก็ตัวยิวหรือว่าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็พุ่งสูงขึ้นขณะที่ปัจจัยสนับสนุนทองคำมีเพียงแค่ตัวรัสเซียยูเครนกับเงินเฟ้อนะคะซึ่งอาจจะเบากว่าในช่วงเวลาแบบนี้ทองคำเองอาจจะเลือกปัจจัยที่มีน้ำหนักแล้วก็อาจจะส่งผลชัดเจนกว่านั่นก็คือภาพการประชุมที่กำลังจะเกิดขึ้นของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์หน้านั่นเองค่ะทำให้ราคาทองคำล่าสุดนะคะไปแต่ระดับต่ำที่สุดในรอบกว่า สอง เดือนนะคะแม้ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาจะขยับขึ้นแรงกว่า แปด ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์หลังจากที่กระทรวงพาณิชย์สหรัฐรายงานตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งหดตัวลงถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะขยายตัวได้ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ทาง YLG Bullion International ก็แนะนำนะคะว่าถ้าราคาทองคำเนี่ยขยับขึ้นไปแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ควรจะทำกำไรออกมานะคะและสำหรับใครที่อาจจะรอตัดขาดทุนหรือว่า cut loss เนี่ยก็ไปรอได้ที่ระดับราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะคะนำมาฝากกันค่ะท่ามกลางหลากปัจจัยที่หลายคนรอจับตาโดยเฉพาะการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์หน้าซึ่งถ้ามีความชัดเจนนะคะก็น่าจะเห็นสินทรัพย์เลือกข้างนะคะว่าจะไปทางไหนนะคะ Risk Off ต่อเนื่องหลังจากเฟดขึ้นดอกเบี้ยแรงและมีการใช้นโยบายการเงินแบบตึงตัวมากขึ้นนะคะหรือ กลับมากดปุ่ม Risk On นะคะซึ่งก็ต้องรอดูท่าทีของธนาคารกลางสหรัฐด้วยไม่ใช่แค่การประชุมในต้นสัปดาห์เท่านั้นแต่หมายถึงสัญญาณที่จะส่งต่อมายังการประชุมในครั้งต่อๆไปด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมค่ะว่าเรายังคงต้องกระจายการลงทุนนะคะ diversify แต่ว่ายัง stay invest นะคะท่ามกลางความไม่แน่นอนแบบนี้เราอาจจะได้โอกาสนะคะในการซื้อของดีราคาถูกด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าอย่างที่บอกไว้เสมอว่าไม่ควรใส่ไข่ทุกใบไว้ในตะกร้าเดียวกันนะคะและอย่าลืมว่าเป้าหมายการลงทุนของใครหลายคนเป็นเป้าหมายระยะยาวค่ะความผันผวนระยะสั้นนั้นอาจจะเข้ามากวนใจทำให้หวั่นไหวหรือว่าทำให้ไขว้เขวได้บ้างแต่อย่าลืมว่านี่ก็อาจจะเป็นโอกาสที่นานๆครั้งจะมาทีด้วยเช่นกันนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังตั้งใจลงทุนเพื่อต่อยอดความมั่งคั่งของตัวเองนะคะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันสำหรับ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋าสวัสดีค่ะ